ไป
ถ้าเป๊กเดินสุดตัวนะเป๊กเป๊กไม่หยุดนะ
แล้วไปถอยเขาหายใจอ่ะ
มันรอตายอย่างเดียว
เขาแค่ยกมาแปะเฉยๆเราไปถอยมันเด็กมันได้
มวยเลย น้ำหนักโมมีเลยของอาวุธเขาอะแต่ว่าจังหวะเป๊กไปหยุดให้มันเตะนะเข้าใจปะไปหยุดเตะหยุดตั้งเตะตั้งเตะตั้งมันฟันถึงแต่เรานั้นเป็นราคาเป็นมวยเป็นชนะหลายเลย
มัน เออ เออ ขามเลย เพราะเขามันแตกเออราคาขามเลย
มันต้องย่างปิดเขายกซีเนี่ยต้องปิดออกเลย
นี่ครับแฟนก็มาข้างครับ
เหมือนไปให้มันเหลือทรงอย่างของไว้
ปังตอ
เอาผาเอาน้ำแข็งมากด
พี่เป็นไงพี่
เนาะ
เป็นไง
ก็ต่อยจังหวะยกสี่มัน ตัดสินใจไม่ขาด
อ่า
ออกมาหยุดเร็วเกินไปแล้วก็โดนศอก
ออกมาถอยใช่ไหม
ออกมาถอยพอหยุดปุ๊บโดนศอกก็ รูปเกมก็จังหวะ
ผิดแผนเนาะ
ปิดแผนโอ้เราต้องเราเป็นมวยเข่าเราต้องเดินปิดไง
ปังตอ
นะจากการ
สามยกครึ่งอยู่ในเกมการยกที่ดีมาก
ปังตอปังตอ ปังตอเป็นไงบ้างน้องไหนว่า
เป็นเรื่องราว
แตกยกไหนเนี่ย
ยกสี่
ยกสี่ครับ
เออยกสี่เหรอ
ยกสี่หลายคนสงสัยว่าเราทำไมถึงออกมาถอยครับตอนครึ่งยกอะ
วางคิดคิดคิดของ
คิดตัวเองว่าชนะเยอะ
แต่ก่อนแต่ก่อนแตกนี่เราเรากลับมาแล้วนะจังหวะจังหวะที่เข้าไปแตกตอนตอนนั้นเนี่ย มันยังไงมัน
มืดเลยครับแบบว่าแบบจึ๊กมันแบบอะไรกรีดหน้า
เนอะ เออเออ
เลือดมันไหลออกมาอย่างเงี้ยมันมองไม่เห็นด้วยครับ
หมดไหมวันนี้
ก็หมด
ฮะ
หมด
อ่าอ่ามีโอกาสมีโอกาสเราขอล้างตาได้ไหม
ก็ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
พิกัดเท่าไหร่คิดว่า
ก็ร้อยสิบห้าถึงร้อยสิบหกร้อยเจ็ดเนี่ยครับที่กัน
ประมาณนี้นะน้องวันนี้น้องเป็นไงบ้างเอาเอ่อพูดถึงการชกของน้องหน่อยเป็นไงบ้างวันนี้
ก็น้องเขาก็วางเกมมาดีครับเก่งเก่งครับ
เออเออ
สมสมกับคำล่ำลือครับน้องเก่ง
ใช่ไหม
เราเราเองสามยกก็เดินบี้เดินเบียด
มาก
เออ
ได้ดีนะ แต่ว่ายกสี่ไปตัดสินใจพลาดได้ยังไง
ก็
นิดเดียวนะ
วางแผนผิดด้วย
น้องต่อน้องเขาเป็นไงบ้าง
ก็น้องเขาก็ยอมรับว่าเก่งครับเก่ง
ชกยากไหม
ก็ชกยากครับฝีมือจัดจัดมากครับ
คือเราคิดว่าเราพลาดตรงไหนวันเนี้ย
ก็ไปแตกไปแตกยกสี่ครับ
แต่ก่อนใช่ไหม อ๋อ
เกมเลยเปลี่ยนครับ
เวทนี้ใหญ่ไปใช่ไหมร้อยสิบเจ็ด
ก็ได้ครับประมาณนี้
เราทำต่ำสุดได้เท่าไหร่
ร้อยสิบห้าครับ
อ่า
เอาเอาเอาน้องตอบฝากแฟนแฟนแฟนมวยติดตามหน่อยน้องอ่ะบอกแฟนมวยหน่อย บอกแฟนมวยหน่อย
ก็
แฟนมวยหน่อยครับผม อ่า
ก็ฝากขอโทษทุกคนที่ตามเชียร์วันนี้ครับก็ขอโทษจริงๆครับ
อ่ะ เอาละครับผมเอาเป็นกำลังใจให้น้องนะ
เป็นกำลังใจหายไวๆครับผม
ครับ ดีใจมาก
น้องน้องภูมิมองอนาคตน้องไง ตอนเนี้ยคือพูดได้เลยว่าผ่านบางตอมาแล้วเนี่ยมันมันมันก็ยอดมวยชัดๆอ่ะนะ
ครับผมก
เออ็
ที่ผ่านมาก็โดนสบประมาทเยอะครับว่าชนะมาอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
ครับครับ
วันนี้เราผ่านปังตอได้แล้วก็หวังว่าจะเป็นเอ่อไฟท์ที่พิสูจน์ตัวเองได้แล้วว่าว่าวันนี้เราก็ว่าเราก็ไม่ไม่ใช่ของปลอมนะครับ
อ่า มอง ปีนี้มองน้องคือคือตอนเนี้ยอ้าวมาละปีนี้มองน้องมองน้องยอดมวยดาวรุ่งหรือว่าขึ้นขึ้นไปถึงมวยอ่า รุ่นมวยอาชีพ
ปีนี้ก็ต้อง
แบบ
ลุ้นยอดมวยแล้วล่ะครับ
ยอดมวยนี่คือดาวรุ่งดาวรุ่งนี่ได้มาแล้วใช่ไหม
ปีที่แล้วได้ดาวรุ่งครับ ปีนี้
เออปีนี้คือหวัง
ไฟต์นี้เราชนะปังตอแล้วก็ไฟต์หน้าเนี่ยร้อยที่หกร้อยที่เจ็ดก็คงต่อยทุกคนแล้วครับ
หวัง อ๋อ
ครับก็
สุดท้ายคุณตัวเล็กอยากบอกที่บนยังไงเอา
ครับ ครับก็ก็วันนี้ทำสำเร็จแล้วครับ ก็ขอบคุณที่เชียร์ผมอยู่ข้างเวทีด้วยกันอยู่ด้วยกันตลอดครับ
อืมอืม เออ
ครับ
ตอนตอนได้แตกเรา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 กังวลอะไรบ้างไหม
ก็กังวลก็พี่เขาแข็งแรงมาก
อ๋อ
ครับก็
พอได้แตกแล้วนี่มั่นใจเลยไหม
ก็มั่นใจครับจังหวะนั้นฟันแล้วผมมั่นใจเลยครับ
มั่นใจเลยใช่ไหม
น่าจะเอาอยู่ครับ
โอ้ยวันนี้ก็ทำสำเร็จอีกไฟต์หนึ่งนะกี่ไฟต์แล้วไร้พ่ายกี่ไฟต์
ครับ แล้วก็ สามสิบเจ็ดแล้วครับ
สามสิบเจ็ดไฟต์ไร้พ่ายแล้ว
อาช่วงอาชีพอะไรไหมวันนี้
เออ
พี่บูมบอกแสนหนึ่งครับ
วันนี้ได้
แล้วก็
แสนหนึ่งขั้นต่ำแล้วก็มีบอลลอยเท่าไหร่
เมื่อกี้บนล็อกสองหมื่นครับ
บนล็อกเป็นเป็นแสนสอง
ครับ
ครับ
อ๋อ
แสนสองแล้วก็วันนี้ได้ค่าตัวอีกแสนหนึ่ง
ครับผม
แล้วไฟต์หน้าเนี่ยพิกัดเท่าไหร่ดีไฟต์หน้า
ร้อยสิบหกสิบเจ็ดครับ
เออ
ร้อยสิบหกสิบเจ็ดนะเรื่องดี
แต่ที่โชคดีที่สุดนะร้อยสิบหกเจ็ด
ครับ แต่ว่าวันนี้อื่นครับเพราะว่าไม่ได้ต่อยห้ายกนานครับ ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วครับ
ไปไปชกวันใช่ไหม
ใช่ครับ
ร้อยสิบหก
พลิกเกมกลับมาได้วันนี้ถือว่า
ใช่ครับ
รอดนะพลิกเกมมาได้
แล้วแล้วจะมีคนชกกับเราไหมเนี่ยของบูมมีไหม
เยอะแยะครับ
ร้อยสิบมีเหรอมี
มวยเอ่อเกรดเออีกหลายตัวครับร้อยที่หกร้อยที่เจ็ดต่อให้วันนี้เราชนะปังตอได้เราก็
หลายตัว ครับผม
มีอีกหลายคนที่เราต้องไปผ่านด่านครับ เราเพิ่งขึ้นมาครับ
ครับ
เพิ่งขึ้นมา
อ่ะหนักใจไหมก่อนอ่าพอเสี่ยโบ๊ทบอกว่าจับให้เจอปังตอเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยเราเราคิดว่าเราจะชนะไหมอ่ะถามมันตรงๆเลย
ก็ ก็ ก็คิดว่ามีโอกาสชนะครับ เพราะว่า
เพื่อ
ซ้อมดีครับ
อ๋อ
แต่ถ้าไม่ต่อยพี่บางตอก็ไม่รู้จะได้ต่อยตอนไหนครับ
เออเออก็ก็คือก็ก็คือมีความมั่นใจลึกๆอยู่แล้วพอผ่านพี่ปังตอไปได้เนี่ย
ครับครับ
ปีก่อนเนี่ยก็ได้ได้มวยยอดดาวดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีเลยนะหวังนักมวยยอดเยี่ยมแห่งปีไหม
ครับ ก็หวังครับ
ขึ้นมาจากดาวรุ่งเลยนะคือตอนนี้ดาวรุ่งคงไม่ไม่น่าใช่นะคือขึ้นไปขึ้นไปเป็นนักมวยยอดเยี่ยมแห่งยุคแล้วล่ะอ่ะ
ใช่ครับ ครับ ครับ
อ่ะ
สุดท้ายครับอ่ะ
สำเร็จแล้ววันนี้ทำสำเร็จแล้วอ่ะขอบคุณใครบ้างวันนี้ครับผม
ครับก็ ขอบคุณพี่บูมขอบคุณอาจารย์เทพอาจารย์โต้งครับ
อ่า
ขอบคุณครอบครัวยูฟ่าบูมเนเซนทุกคนครับที่ช่วยมาเป็นกำลังใจให้ผมวันนี้ครับ ก็วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับก็
โอเค ยินดีด้วยครับผมยินดีด้วยครับยินดี
ครับ
แสดงความยินดีด้วยครับนี่เป็นบรรยากาศหลังเกมครับ
ด้วยครับ
ถ่ายรูปตรงนี้
ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
บรรยากาศหลังเกมคู่ที่เก้าครับทางด้านขุนศึกเล็กบูมเด็กเซียนครับพลิกชนะปังตอ ภ.หลักบุญไปแบบสนุกสุดมันครับ